สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องแหลมบริหายวันนี้แหลมก็จะพาทุกคนนะคะมาหาเห็ด วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะไหมก็ต้องรอลุ้นกันนะคะไปค่ะ หักเลย อืม ดอกจิ๋ว อืมนี่ไง ว้าว ดอกใหญ่จริง
ดอกมันน่ารักนะ
อืมดอกมันใหญ่ไปเลยเลย
ติดนะ
ติดเลยเออ เห็ดถ่าน ว้าว ดูเห็ดได้เยอะแค่ไหนแล้วโอ้โห ตกใจนึกว่าหนอน นี่หนึ่งดอก นี่ไงอีกหนึ่งดอก อ่า เห็ดไข่เขียวโอ้สีสวยสีสวย ไป หนึ่งดอก ว้าว โอ้เห็ดไข่เขียว อู้ดอกสวยเลย นี่ไง ชะเรน อืม เฮ้ยนี่ไงทุกคน ว้าว โอ้ ดอกเบ้อเริ่มเลยนะ อือหือดอกใหญ่เวอร์ โอ้ ไหนดูเห็ดสิทุกคน ว้าว ไปไปกันต่อทุกคน อุ้ยนี่ไง กำลังจะปิดกล้อง เจออีกดอกนึง ว้าว อู้ โอ้เจออีกแล้ว ว้าว ไป ว้าว อู้หนึ่งดอกนึงเอาดอกนี้ก่อนนี่ทุกคนดูอู้สองดอกนี้มันอยู่ติดกันเลยอ่ะเอาดอกนี้ก่อน ดอกสวยเนาะ ดอกนู้นนะ ไหนวะ นี่ไง โอ้ดิกนั่นตุ้มๆเหรอใช่ปะเกือบเหยียบอะ ไม่ใช่อยู่
โอ้นี่ก็ใช่
เอ้ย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 มาเหยียบไอ้ย อุ้ยเหยียบแล้วไอ้คุจี
อืม
เหยียบยัง <laughs> วุ่นจริงๆอ่ะดอกนี้ก่อนก็ได้ อืม อีกดอกนึง โอ้โห อ๋อนี่ไงมีอีกดอกหนึ่งอยู่คู่กันอยู่ โอ้ เอาดอกนี้ก่อนแล้วกันมาเตะเนี่ย ไอ้ชุดตีเตะ <laughs> เตะคว่ำเลย ไม่ได้เยอะแค่ไหนได้ดิ โอ้ เจออีกแล้วหนึ่งดอก โอ้โอ โอเคเรากำลังไป โอ้โหทุกคน อะไรเนี่ย รีบเกินเบอร์ อ่านี่ไง เดี๋ยวให้ นี่ไงทุกคน ข้างๆกัน ดอกตูม นี่ดอกนึงเดี๋ยวนะ นี่ นี่เกาะอยู่ตรงดินอย่างนี้เลย นี่ใกล้ๆกัน ให้ปวกของพ้น อืม แมงมุมเยอะจริงๆเลย อืม อืม ดูตะกร้าหน่อย ว้าว ว่ามีอีกหรือเปล่าอุ้ย ใช่หรือเปล่า เอานี่ไงดอกนึง ชุบ โอ้ อุ้ย
โอ้ยล้มเลย
ล้มเลย เลยว่า โอ้โห ว้าวเจออีกแล้ว อืม เอาล่ะ โอ้นั่นไงทุกคน เราเจอแล้วข้างหน้าเรา นี่ อ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดู เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู แทนแทน อันนี้บ้านแหลมบริหายเรียกว่า เฮ็ดล้างแหล่ อุ้ยทุกคนดอกนี้มันมันมันเน่าเลยนะทุกคน วันนี้คุณคุจีก็ไม่พลาด มาด้วยเช่นเคยอ้าว ว้าว สวัสดีส่วนฉันคือแมลง ฉันกำลังห้อยหัวอยู่อ่าโอเคไป เอาดอกนี้ก่อนอย่าเหยียบด้วยนั่นห้ามเหยียบเออมาเอาดอกนี้ก่อน นี่
อุ้ย
อุ้ย
ปิว
เริ่ม
รุนแรง
อีคุจีมาแล้วให้สิเหยียบ ปึ๊บดอกที่สอง อีกสองดอกอยู่ตรงนั้น
ที่เดิมที่เราเก็บเมื่อวานกันเนี่ย ใช่ไหม
น่าจะนี่สองดอก อุ้ยเหยียบให้เนี่ยคือ
เออใช่ อุ้ย
อุ้ย
ทำไมมันเน่าเร็วจัง
อุ้ยมันเน่าแล้วปวกเออให้ปวกกินเอาดอกนี้เป็นไง
เน่าเลย
หมาจะเหยียบอยู่แล้ว คุจีจะเหยียบแล้ว อ่าดอกนี้ได้ คุณคุจีทำไมคุณถึงเป็นคนแบบนี้ คุณเหยียบเห็ดแล้วทำไม
มันเป็นหมา
ฮะทำไมคุณเป็นคนแบบนี้คุณจี
อ่ะหมดยัง
มาด้วยก็ป่วนเหลือเกิน ไหนหันหน้ามาดูสิคุณจี ว้า นั่น <laughs> เธอเหมือนจิ้งจอกเลยไหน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 หันหน้าสวยๆมาให้กล้องดูสิ เร็วๆหันหน้ามา เร็วๆสิคุณจีเธอเหมือนจิ้งจอกเลย <laughs> อย่าเหยียบเห็ดเราเข้าใจไหมคุณจี ไปไปหาช่วยกันเลยเห็ดอะ เร็วไปหาช่วยกัน คุยกับเธอนี่ฉันไม่เคยได้สาระเลย โว้ยทุกคน ดูดูน้ำ ชุบ ผ่านมาได้ โอ้ดอกสวยเลย เดี๋ยวเราจะตัดขาอย่างนี้เลยนะ นี่ อุ้ย อุ้ย ขออนุญาตนะทุกคน คือเก็บมือเดียวนะทุกคน นี่ เห็ดไข่ นี่ สองดอก ไปตรงนั้นอีกดอกหนึ่งปาดอกนี้ไว้ไหน ดอกนี้ก่อน อีกดอกหนึ่ง โอ้ข้างในเลย นี่ไง อุ้ยเฮียกูตกใจ ไม่ได้กลัวนะ นี่ดอกหนึ่ง ตรงนี้ก็มีอีกดอกหนึ่ง อ้าว นี่ไง อืมอันนี้เห็ดผึ้งอร่อยนะ มีดอกเดียววะ <laughs> เห็ดอร่อยมีดอกเดียวนี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเห็ดก็ได้เกือบเต็มตะกร้าเลยนะ ก็เป็นเห็ดทั่วไปเห็ดรวมนะ สำหรับวันนี้นะคะ แหลมบริหายก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป ก็ฝากทุกคนว่าอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ